สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์เนาะให้ผลในช่วงของเดือนกรกฎานี้เลยนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นแค่ช่วงเดือนครึ่งเดือนหลังเนาะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกเสมอนะครับว่าคลิปนี้เป็นการทำนายโดยกว้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดวงแบบใดก็ตามเนาะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ดีไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับ ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับโดยมีไลน์อยู่ที่ใต้คลิปนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก Facebook Page นะครับ ชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity เนาะจะได้ไม่พลาด Content อื่นๆที่จะตามออกมานะครับ ทางช่องเนาะไม่ว่าจะเป็นดวงรายไตรมาสที่ทำไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็มีดวงรายสัปดาห์เนาะซึ่งตอนนี้ ของสัปดาห์หน้าก็เสร็จแล้วนะครับ เพราะทำให้กับ Membership ก่อนนะครับ ก็สำหรับ Membership ก็จะได้ดูอะไรก่อนชาวบ้านนะครับ <laughs> ก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกท่านก็จะได้ดูเหมือนกันนะ แต่ก็จะดูแบบใกล้ๆวันหน่อยนึง เช่น ถ้าเป็นดวงเดือนสิงหา ก็อาจจะดูสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกรกฎานะครับ ซึ่งโดพยายาม manage ให้ทันนะครับ ก็ต้องบอกว่าอาจจะใช้เวลาหน่อยนึง ก็อาจจะช้าไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ไม่ว่าคลิปใดก็ตามเนาะ แต่จะพยายามจัดสรรเวลาให้มันทันกับ ลูปของ ช่วงเดือนเนาะให้มันทันนะครับ ก็อย่างที่บอกเสมอนะครับว่า ก็ มีทั้งงานประจำแล้วก็งานเสริมด้วยก็เห็นใจกันนิดนึงนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยแล้วกันเนาะถ้าอย่างนี้ถ้ายังไงก็ตามเนาะนะครับ ก็แล้วก็ถ้าจะการดูดวงส่วนตัวเนาะอย่างที่โดบอกนะครับมีไลน์อยู่ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ ก็สามารถอ่านแล้วก็ทักมาในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวได้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทั้งให้โดทั้ง2ช่องทางเลยนะครับอ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาวสิงห์นะครับ ชาวสิงห์เป็นยังไงบ้างเนาะช่วงนี้ ไปแรกก่อนนะ สับไพ่สด Ace of Pentacles นะครับ Six of Pentacles ขออนุญาตนะ พอดีขึ้นมาหลายใบเกิน คือถ้าใบติดมาใบเดียวมันจะไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่ทีนี้พอ หลายใบก็ จ้ะเต็มที่เลย Queen of Cups นะครับ Nine of Wands นะครับ Seven of Wands นะครับ The Magician Temperance The Hermit The Moon Ten of Swords อ่ะสำหรับชาวสิงห์นะ ต้องบอกก่อนว่า มันเหมือนกับว่าคุณจะ อย่างแรกก่อนเลย มันเหมือนกับว่า ตอนแรกนึกว่าจะนี่เนาะ ต้องบอกก่อนเลยว่า anyway คือจะเรียกว่าไงดี มันเป็นเหมือน ช่วงเนี้ยมันเหมือนกับคุณต้อง พยายามหลายๆเรื่องด้วยตัวคุณเอง เยอะมากๆ หัวเดียวกระเทียมลีบอ่ะ ซึ่งถามว่าการขอความช่วยเหลือหรือช่วงนี้มันเป็นในเรื่องของความต้องการในเรื่องของการ support เยอะเหมือนกันเนาะ เพราะเหมือนกับว่าหลายๆอย่างรัดตัวคุณมาก รัดตัวจนแบบ คุณก็เครียดในมุมของคุณนะ มันเหมือนกับว่าบางอย่างอ่ะ คุณมีความรู้สึกว่า เอาแน่เอานอนอะไรกับชีวิตไม่ได้เลย เหมือนวางจังหวะเนี่ยชีวิต จังหวะชีวิตมันเหมือนถูกบังคับให้เจอในบางเรื่องหรือสถานการณ์บางอย่างที่บางทีมันก็ คุณก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิด ช่วงนี้คุณก็เลยมีความรู้สึกคุณหนักหน่วง หนักหน่วงทั้งใจทั้งกายทั้งความรู้สึก แม้ว่าหลายๆอย่างอะ ภาพลักษณ์ภายนอกอะ มันเหมือนกับว่ามัน ก็ดี แต่บางทีมันเหมือนพอตัวชาวสิงห์มานั่งย้อนดูตัวเองแล้วมันเหมือนแบบ ที่คนอื่นเห็นกับความเป็นจริงมันไม่ใช่ เข้าใจดูเนาะ คือมันเหมือนกับว่าบางทีก็แอบย้อนแย้งในตัวเองเหมือนกันที่แบบบางทีเราก็ไม่คิดว่าเฮ้ย จริงๆอ่ะเราก็พยายามนะ เราก็พยายามที่พิสูจน์ตัวเองกับหลายๆเรื่องในสิ่งที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้หรอก สุดท้ายคุณทำได้จริงๆแหละ แต่กว่าจะมาถึงจุดเนี้ย ชาวสิงห์ผ่านอะไรมาเยอะนะครับ ต้องบอกก่อนเลย เมื่อก่อน ต้องใช้คำว่าเมื่อก่อนก่อนนะ เมื่อก่อนนะมันยังมีคน support อยู่ แต่ในขณะเดียวกันนะมันก็ ทำให้คุณเหมือนคุณต้อง พยายามด้วยตัวคุณเองด้วยระดับหนึ่ง แต่พอนานเข้านานเข้าอ่ะ โดยเฉพาะในช่วงเดือนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามีหลายๆสิ่งที่คุณต้องคิด การจะขอความช่วยเหลืออะไรกับใครอะเหมือนเริ่มยากละ เพราะเหมือนคุณต้องบุลุยต้องออกหน้าเองเกือบทั้งหมดเลยอ่ะ ประมาณนั้นเลยนะครับ ซึ่งมันทางถามว่า สิ่งหนึ่งที่โดรู้สึกกังวลนะสำหรับชาวสิงห์คืองานรัดตัวแน่ๆซึ่งบางทีคุณก็กังวลหลายๆเรื่อง ปัญหาอุปสรรคหลายๆอย่างอะ ถ้าคุณผ่านมาได้คุณผ่านด้วยตัวคุณเองอะเดือนนี้ต้องบอกก่อนเลย มันก็เลยหนักหน่วงเนาะโดเข้าใจนะครับอ่ะมาขยายเรื่องงานหน่อยนะว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะครับอ่ะ The Empress ขึ้นมา อย่างที่บอกคุณผ่านด้วยตัวคุณเองอยู่แล้ว คุณก็มีศักยภาพ คุณก็พราวในตัวคุณเอง คุณก็หนึ่งในตองอูเหมือนกัน นะครับแล้วดูมีความรู้สึกว่างานหลายๆอย่างอะ งานที่ต้อง โอ้โห งานที่เป็นส่วนใหญ่เป็นงานเชิงธุรกิจส่วนตัวที่อยู่ได้ด้วยตัวเองทั้งนั้นเลย และช่วงนี้มันเหมือนกับว่าในเรื่องของงานเนาะ ขอให้ละเอียดรอบคอบนิดนึงนะครับ ต้องบอกก่อนเลย มันเหมือนกับว่า แต่จริงๆชาวสิงห์เป็นคนละเอียดอยู่แล้วล่ะ เพียงแต่ว่าบางทีอ่ะมันเหมือนกับว่าคุณจะเผลอปล่อยบางเรื่องพลาดไป มันก็เลยทำให้บางทีคุณอาจจะต้องมีการรีเช็คงานเดิมหรือแก้ไขงานเดิมด้วยเหมือนกันเนาะ มีขึ้นมานะครับ 7 ดาบกับ 2 เหรียญ มันเป็นลักษณะของการที่บางทีอ่ะเหมือนกับว่าบางทีอาจจะต้องย้อนกลับไปรีเช็คงานเหมือนกันในบางครั้งนะ หนักหน่วงเนาะ หนักหน่วงจริงๆ แต่ถามว่า หลายๆอย่างอ่ะ มันทำให้คุณเป็นที่ยอมรับของคนหมู่มาก โดก็เลยไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมคุณยอมเหนื่อยด้วยตัวคุณเอง เพื่อที่จะ ทำให้มันดีขึ้น ทำให้มันดีขึ้นในหลายๆด้านนะ ต้องบอกก่อนเลย ทำให้มันดีขึ้นในเชิงทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพด้วย ซึ่งถามว่ามีผลต่อการเงินนะ ต้องบอกก่อนเลยมีผลต่อการเงินแน่ๆนะครับ การเงินในลักษณะในช่วงนี้ก็จะเป็นลักษณะของการที่บางทีคุณก็ไม่อยากใช้ตังค์หรอก หรือไม่มีเวลาใช้ตังค์เลยนะครับ เนี่ยคุณเพราะคุณวางแผนอะไรในเรื่องของการเงิน เช่นบางทีอาจจะมีในเรื่องของการซื้อบ้านอะไรเงี้ย ผ่อนบ้านผ่อนรถเนาะ <laughs> บางคนเนาะในระยะยาวเนี่ย ทั้งนั้นเลย มันเหมือนว่าจ่ายไปด้วยความจำเป็นทั้งนั้นเลยครับ ไม่มีอะไรที่ไม่จำเป็นสำหรับคุณเลย ซึ่งบางทีรายจ่ายก็รัดตัวคุณเหมือนกันนะ อันนี้พูดตรงๆเซฟ และพยายามเคลียร์หนี้เสียออกไปนะครับ ที่มันไม่ใช่หนี้ในระยะยาวอ่ะ ค่าใช้จ่ายรายเดือนจิปาถะอะไรเงี้ย เคลียร์ออกไปให้หมดนะครับ แล้วก็แบ่งสรรปันส่วนให้ดีในเรื่องของการเงิน สุขภาพนะครับ สุขภาพระวังนิดนึงในเรื่องของโรคระบาดกระดูกฟันนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของ โดยมีความรู้สึกว่าหลายๆคนน่าจะเจอโรคติดต่อ อาจจะเป็นพวกหวัดพวกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งติดมาจากคนอื่นนั่นแหละ หรือก็เป็นลักษณะของโควิด อาจจะต้องดูดีๆเนาะ The Wheel of Fortune แต่ถามว่าก็อย่างที่บอกอะช่วงนี้โควิดมันแล้วแต่สายพันธุ์นะเนาะ แต่ถามว่า เหมือนคุณเป็นแล้วก็คุณหายแล้วคุณกลับมาแข็งแรงกว่าเดิมแน่นอนอะ ไม่มีภาวะของการที่แบบลองโควิด แต่หลายๆคนมีสิทธิ์ที่จะเจอนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เนาะสำหรับคนที่ ผ่านมาทุกซีซั่นแต่ซีซั่นนี้ดันอันนี้เนาะ คือโดก็เห็นเริ่มเห็นเยอะขึ้นเหมือนกันนะ เอาจริงๆ แต่ก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับ แล้วก็ด้วยความปรารถนาดีนะครับ ว่าอยากให้ทุกท่าน เป็นอะไรก็ขอให้รักษาเถอะ มันหายอยู่แล้วล่ะ หายขาดไหมหายขาด เป็นลองโควิดไหม หรืออะไรก็ตามเนาะ แต่เชื่อว่าทุกคน เกิดเป็นคนนะเนาะมันจะไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ตายเลยก็คงไม่ใช่อะเนาะเป็นธรรมดาชีวิตนะเนาะเข้าใจนะครับแต่เชื่อเถอะว่า มันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่นอนอะ ถ้าจบแล้วในบางเรื่องแล้วมันเหมือนกับว่าคุณจะได้เจอสิ่งใหม่ๆที่มันดีขึ้นกับตัวคุณเองนะครับประมาณนั้นเลย อ่ะมาดูไพ่ออราเคิลกันหน่อย นะครับ4ใบเนาะ สำหรับชาวสิงห์นะ ว้าวขึ้นไพ่ชาวสิงห์มาด้วยนะครับ เมื่อกี้ติดมาหลายใบเลยต้องเลือกใหม่นะครับ Sick Beauty ช่วงนี้มีหลายเรื่องที่คุณต้องค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างหนักนะครับแต่ขอให้รู้ว่าปลายทางมันสวยงามนะอย่างที่โดบอกเลย ค่อนข้างสดใสดีมากเลยแหละ ขออนุญาตค่ะขยายไปนี่หน่อย จริงๆด้วยบางคนอาจจะมีในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นค่าอะไรที่เสริมเติมเข้ามาด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนจบก่อนแล้วเหมือนคุณจะได้ดีอย่างที่บอกเลยนะครับเหมือนจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อที่จะเริ่มอีกสิ่งนึงที่ดีกว่านะครับหรือบางคนเป็นการสะสางอะไรเก่าๆเพื่อที่จะได้เจอเรื่องราวใหม่ๆหรือ chapter ใหม่ๆเป็นการเรียนรู้ chapter อะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิม contemplation ไม่ว่าจะตัดสินใจอะไรก็ตามขอให้พิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนให้ดีนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันมีผลในเรื่องของการ ที่พอตัดสินใจไปแล้วน่าจะเป็นผลระยะยาวที่ถูกต้องสำหรับตัวคุณ บางคนน่ะมันมีจริงๆในเรื่องของการที่บางทีอยาก transfer ตัวเองหรืออยากย้ายตัวเองออกไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ขอให้คิดดีๆนะครับถ้าอันไหนมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจช่วงนี้มันเหมือนว่าคุณค่อนข้างหัวเดียวกระเทียมลีบอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นน่ะไม่อยากให้ผลีผลามเกินไปหรือบางทีมันเป็นการที่แบบคนอื่นให้ข้อมูลคุณไม่ได้และช่วงนี้เซนส์คุณไม่ดีด้วยต้องบอกก่อนเลยเหมือนจะดีนะแต่ไม่ดี มันเหมือนกับว่าบางอย่างอ่ะไม่อยากให้คุณรีบ หลายๆครั้งอ่ะโดไม่ใช่ว่า โดใจเย็นหรืออะไรก็ตามนะ แต่ พออ่านตามหน้าไพ่แล้วโดมีความรู้สึกว่าหลายๆคนที่มาดูดวงกับโดใจร้อนกันมากเลยนะ ไม่รู้ว่าด้วยตัวบุคลิกคุณหรือด้วย หน้างานสถานการณ์ตอนนั้นเนาะ แต่หลายๆคนอ่ะมีในเรื่องของความใจร้อนแบบต้องได้ต้องเอาอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งความใจร้อนไม่ได้การันตีในเรื่องของความสำเร็จที่มันตามมานะ แต่ถ้ามองความเป็นเหตุเป็นผลแล้วถ้าคุณใจร้อนได้คุณก็เอาเลยครับไม่ว่ากันนะครับแต่ไพ่ขึ้นมานะสำหรับชาวสิงห์เนาะขึ้นมาว่า ให้ พักก่อน เบรกไว้ก่อนเพื่ออะไร เพื่อดูหาทางหนีทีไล่ของมัน ของสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ หรือสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ เหมือนถ้าอยากให้คุณเบรกก่อนอะก่อนที่จะตัดสินใจอะไร กระทำอะไรลงไปนะครับ เพราะว่าใบต่อมาเนาะ มันทำให้คุณมีความหวังมากขึ้นไง Hope and happiness ความหวังมา ความสุขก็ตามมาเองครับ หวังให้ถูกเรื่องก็แล้วกัน หวังให้ถูกจุด ถ้าสงสัยใบที่ 4 ขอให้ย้อนกลับไปที่ใบแรก <laughs> ถ้าสงสัยใบที่ 4 นะ ขอให้ย้อนกลับไปที่ใบแรกนะครับ แล้วหลาย ๆ อย่างมันจะตอบคุณเองว่าคุณจะควรทำยังไงต่อเนาะ ขอบคุณมากนะครับ ชาวสิงห์ มีความสุขมาก ๆ นะครับ โชคดีในเรื่องของการใช้ชีวิตเนาะ มีความสุขมาก ๆ สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ร่ำรวยทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับโดด้วยครับ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ